โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วล่ะค่ะ พี่บาร์บี้ หนูจะวาดอะไรดีล่ะคะ
แล้วแต่หนูสิจ๊ะ
หนูเหรอ แต่ถ้าหนูไม่มีความคิดที่ดีล่ะ
หนูมีความคิดที่ดีมากอยู่แล้วความคิดหนูไง
พี่บอกไม่ได้เหรอว่าหนูควรวาดอะไร
บอกก็หมดสนุกสิจ๊ะ เคลลี่ หนูสร้างได้ทุกอย่างที่หนูจินตนาการ
<sighs> ก็คงงั้น แต่ถ้าหนูไม่ชอบมันล่ะ
รู้ไหม หนูทำให้พี่นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเด็กผู้หญิงที่ภาพวาดช่วยชีวิตเธอ แต่หนูคงไม่อยากจะฟังเท่าไหร่หรอก กาลครั้งหนึ่ง นานมากๆแล้ว ในสมัยที่มีปราสาท ราชาและก็เวทมนต์ยังมีคฤหาสน์ลับหลังหนึ่งเร้นกายลึกอยู่ในป่าทึบ ร่ำลือกันว่าป่านี้เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและก็มังกร และถึงจะมีคนกล้าพอที่จะลุยเข้าไปในป่า แต่ก็ไม่เห็นคฤหาสน์อยู่ดี
ทำไมคะ
เพราะมันถูกซ่อนไว้หลังกำแพงวิเศษ กันผู้บุกรุกไม่ให้เข้าไป และที่สำคัญกว่านั้น กันไม่ให้ใครเห็นเด็กสาวข้างใน
โอ้ย เธอได้ยินไหมราพันเซล ท้องฉันมาร้องโครกครากใหญ่เลย โอ้ย ฉันหมดแรง โอ้ย หน้ามืด เห็นดาวระยิบระยับไปหมดแล้ว เออ
โอเค โอเค โฮบี้ ฉันไม่อยากให้ใครมาเป็นลมแถวนี้หรอกนะ ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว
ดูนี่สิ โอ้โห ดูภาพวาดนี่สิ แค่มองก็ได้กลิ่นน้ำทะเลแล้ว เห็นแล้วสดชื่นจังเลยอะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องไปเดินเล่นบนชายหาดเหมือนในภาพเนี้ย เป็นหาดที่เห็นท้องฟ้าอันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา
เอ้ย โอ้โอโกเทลมาแล้ว โกเทลมาแล้ว
ไปราพันเซลรีบไป ฉันจะเก็บอุปกรณ์วาดรูปให้เอง
ขอบใจจ้ะเพเนโลปี้
เออ